สวัสดีครับ วันนี้มาพบผมครับช่อง Bas fam car นะครับและวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับเจ้านี่เลยครับ พี่ใหญ่ Everest นะครับถือว่าเป็นพี่ใหญ่คนรองแล้วกันนะครับเป็น Everest Wildtrak นะครับส่วนตัวโตสดที่ผมพูดถึงก็คือ Everest Platinum เนาะแต่ในวันนี้เราจะมาดู Everest Wildtrak สีพิเศษกันก่อนนะครับอันนี้เรียกว่าสี Lux Yellow นะครับเป็นสีเอกลักษณ์พิเศษของ Wildtrak เลยก็แล้วกันนะครับ มันอยู่ในตัวของ High Series ตัวกระบะ Wildtrak นะครับในสีนี้ แต่วันนี้นะครับเขาเอามาใส่ใน Everest Wildtrak และผสมผสานกันระหว่าง Everest กับ Wildtrak บวกรวมเข้าด้วยกัน เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ด้านหน้านะครับเป็นไฟตัว C Daytime Running Light เหมือนอย่างเช่นเคยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับ4x4 เนี่ยต้องรู้เลย นี่ Matrix LED โคตรเท่นะครับส่องกระจ่างทั่วท้องถนนแน่นอน แล้วก็ไฟตัวนี้นะครับ โค้งตามพวงมาลัยด้วยขณะคุณเลี้ยวเข้าโค้งนะครับ แต่ถ้าคุณจอดอยู่คุณเข้าโค้งเนี่ยไม่ได้นะ มันไม่ขยับให้เนาะคุณต้องล้อต้องหมุนนะครับ แล้วก็หักพวงมาลัยมันถึงจะเลี้ยวให้นะครับอ่ะแล้วก็ดูนะครับชุดแต่งวิกเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นชุดแต่ง อีกแบบหนึ่งแล้วกันนะนำเสนอในอีกแบบหนึ่งให้ทุกคนดูนะ ให้รู้ว่าวิกเตอร์เนี่ยเขาทำสีสวยนะ เห็นปะ สีใกล้เคียงกับตัวรถที่สุดนะครับ เป็นสี Lux Yellow เหมือนกันเนาะ ดูแทบไม่ออกนะว่าอันนี้คือออกมาจากร้านแต่ง คุณเชื่อไหมเนี่ยสีเดียวกับโรงงานเลยนะครับ คนผสมสีเก่งมากนะ อ่ะแล้วตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าม้าทองนะครับผมนี่ พร้อมกับตัวเว้ากล้องหน้ามาให้ด้วยโอ้เท่ไหมสีทอง สีทองคำเลยนะอันเนี้ย สวยมากนะครับ แล้วก็ไฟตรงนี้เลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มแบบนี้นะ ตัวสอยอะคริลิกแน่นอนเอกลักษณ์เขาอยู่แล้วคำว่า Wildtrak จะติดอยู่ตรงฝากระโปรงเสมอนะครับ อันนี้บวกสี 12,000 บาทด้วยนะ ผมลืมบอกนะครับผม มีไฟยิ้มอย่างนี้ด้วยเห็นปะ Wildtrak W เห็นไหม สวยมากนะครับ แล้วก็ตัดสีเทาดำเป๊ะๆ งานเนียนสวยกริบนะครับ ด้านล่างมีสัญลักษณ์คำว่า Victor พร้อมกับกล่องเรดาร์ Adaptive Cruise Control ทำงานควบคู่กับกล้อง ADAS ด้านบน บอกเลยว่าระบบความปลอดภัยสูงมากๆนะครับอ่ะด้านข้างนะครับเป็นคิ้วล้อของ Victor นะครับแบบ มันมีแบนกับแบบเนี้ยนะครับแต่ผมส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะแล้วแต่ลูกค้านะครับอันนี้ส่วนตัวนะใช้คำว่าส่วนตัวชอบแบบนี้นะครับสเปคยางนะครับมาด้วยสเปคยางที่ 255/55 R20 นะครับ ลายแม็กเป็นแบบกัดกลึงอย่างนี้เลยนะ เป็นเอกลักษณ์ของ Everest Wildtrak นะครับและ Wildtrak V6 นะจะอยู่แบบนี้ด้วยกันนะครับแบบนี้เลยโคตรเท่นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 10 สปีด bi-turbo นะครับ นี่เห็นไหม บอกเลยว่าแรงโคตรๆ210 แรงม้านะครับ500 แรงบิดนิวตันเมตรแรงมากๆนะครับหัวกระจกด้านข้างเป็นสีเทาดำมาพร้อมกับ blind spot ในกระจกแบบนี้มองเห็นไหมครับ มาดูใกล้ๆนี่ blind spot บอกทำหน้าที่ก็คือเรดาร์ตรงด้านท้ายนี่ ไม่ต้องไปขนาดนั้นมานี่ เรดาร์ตรงด้านท้ายนะครับ จะส่องบอกว่าตรงนี้มีมุมอับสายตา ตัว blind spot จะเปิดการทำงานเป็นไฟสีส้มขึ้นมาทันที ตอนแรกจะกระพริบก่อนถ้าอยู่ระยะไกล แต่ถ้าใกล้ละใกล้ละคุณห้ามละ อันนี้คืออันตรายนะครับผม ด้านบนนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Everest Wildtrak นะราวหลังคาที่ไม่ติดกับตัวรถยกสูงขึ้นมานิดนึงทำให้ตัวรถเนี่ยดูเท่พรีเมียมและดูลุยด้วยนะมาดูด้านในปลดล็อกรถอย่างนี้ล็อกรถกดตรงนี้นะครับระยะกุญแจต้องอยู่ระยะ 1 เมตรนะ เปิดเข้ามาครับ อันนี้นะครับเป็นด้านในเลยของ Everest Wildtrak อย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะ เดินได้ทั้งคันเป็นสีส้มทั้งหมด ยกเว้นอีพรมด้านหลังนะ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีไฟ Ambient Light ด้วยแต่อันนี้ยังไม่ได้เปิดผมไม่ได้สตาร์ทรถเนาะ ไม่รู้ได้ไหมเดี๋ยวลองดูอ่ะ นี่ Ambient Light ทำงานแล้วนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า พวงมาลัยไฟฟ้า e-part นะครับ อันนี้ก็คือช่วยผ่อนแรงขณะการขับขี่ความเร็วสูงหนักให้ความเร็วต่ำเบาให้นะครับ แล้วก็ยังมีระบบ 4 High 4 Low มาให้ด้วยเป็นไง โหมดการขับขี่มีมาให้ถึง 6 โหมดนะ แล้วมีระบบออฟโรดนะครับผม เบรกมือไฟฟ้าและเกียร์ e-shifter ไฟฟ้านะครับ 10 สปีด หน้าจอเป็น Sync 4A ขนาดใหญ่ 12 นิ้วนะครับ และอันนี้ก็เป็นหน้าจอคนขับเหมือนหน้าจอเดียวกับ Raptor โคตรเท่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลัง ผมอาจจะเหงื่อออกหน่อยเพราะร้อนนะ ขอโทษด้วยอ่ะครับ ด้านบนนะครับ ก็ยังเป็น panoramic moonroof มากับ Everest มาพูดว่าอะไรมันมาตั้งแต่ไทเทเนียมอะขับ4อะมาแบบนี้เลย แล้วก็มาเป็น Everest Wildtrak นะครับ แล้วก็ Platinum เนาะที่มี panoramic moonroof แบบนี้นะ และคันนี้มีการติดตั้งนี่พรม 6D นะครับ ถ้าใครชอบก็เลือกสีได้นะครับ แต่นี่คือสีได้เป็นสีทองทองอ่อนๆนะครับผม มันดูmatching กับรถนะต่อมามาดูด้านหลังครับ อันนี้เป็นกันชนท้ายของ Victor นะครับทำสีเดียวกับตัวรถมาอีกแล้วซัพพลายเออร์เรานี้สุดยอดจริง สีเนียนกริบเหมือนกับตัวรถเลยนะ เห็นไหมลูกค้าเลือกเป็นท่อสี่เหลี่ยม มันมีท่อสี่เหลี่ยมกับท่อเลข8แล้วแต่คุณจะเลือกนะครับคำว่า Everest ดูง่ายๆหาที่ล้วงไม่เจอ หาตัว R กับตัว E ไม่ใช่ R ไม่ใช่ ER นะ RE นะ แล้วกดนี่ หลายคนละหลงหลงลืมๆถามผมบ่อยนะครับ ผมก็จะบอกอย่างนี้เนาะผมไม่ได้ดุลูกค้านะ แต่ว่าคือผมอยากจะให้ลูกค้าจำวิธีการใช้ให้ดีนะครับ ซื้อรถคันตั้งเป็นล้านเนาะนะครับ ตรงนี้มีช่อง power outlet ให้ตรงนี้ข้างหน้าตรงนั้นมีให้ ฝั่งนี้ก็เป็นกด left right นะครับ ให้เบาะไฟฟ้าโยกขึ้นโยกลงได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องดึงเชือกเหมือนแบรนด์อื่นแล้วนะยกเว้นที่ต้องดึงก็จะมี Everest Sport นะครับ ลงไปเนาะอ่ะสมมติผมเดินลืมเดินออกเลย มันจะอันตรายไหม มันมีระบบ กันหนีบให้นะครับโคตรปลอดภัยนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ Everest Wildtrak นะครับใครสนใจนะครับโทรมาหาผมที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนะครับพร้อมให้คำปรึกษาดูแลทุกเคสนะครับหรือว่าอยากแต่งแบบไหนอยากได้รถแบบนี้แบบในคลิปถ้าคุณได้คลิปไหนมาคุณแคปมาให้ผมดูเลยเดี๋ยวผมจะทำการเสนอข้อเสนอดีๆและให้คำแนะนำกับคุณครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับมาเจอกับรถเท่ๆอีกดีๆวันนี้ผมจะรีบถ่ายให้ดูสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ